พระวจนะของพระเจ้าวันนี้คือรักซึ่งกันและกัน หนึ่งยอห์น สามสิบเอ็ด เราต้องรักกัน นี่คือข่าวที่คุณเคยได้ยินมาตั้งแต่ต้น อาณาจักรของพระเจ้าเป็นอาณาจักร ศักดิ์สิทธิ์และอาณาจักรแห่งความรัก พระกิตติคุณคือความรัก ความรักคือการให้โดยไม่มี เงื่อนไข หากเรารักกันในองค์พระผู้เป็นเจ้า สิ่งที่เราประกาศคือข่าวประเสริฐและเพื่อ ส่งเสริมคุณธรรมคุณธรรม ยอห์น สามสิบสิบหก กล่าวว่าผู้ที่เชื่อในพระเยซูจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ คนก็รู้เช่นกันเรา ยัง แสดงความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าผู้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ ยังไม่เห็นแก่ตัว ควรจะเป็น ความรักที่ อับราฮัมมีต่ออิสอัค มีต่อพระเจ้าผู้ยำเกรง พระเจ้าและเชื่อฟังพระองค์ แสดงความจงรัก ภักดี ฉัน ให้ลูกชายคนเดียวที่ถือ กำหนด กำหนดของฉันแล้ว และคุณกำลัง ถามว่าคุณทำอะไรเขากล่าวว่า ความรัก ไม่ทำชั่วต่อเพื่อ เพื่อนเพื่อนบ้านต่อเพื่อนบ้านและเป็นการปฏิบัติตาม ปฏิบัติตามธรรม บัญญัติ ตรงกัน ข้ามกับความรักของโลกที่เห็นแก่ตัวพระเจ้าได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เขาบอกให้ เรารู้จักความรัก ของพระเจ้าและรับ กางเขนของเราและติดตามพระองค์ พระกิตติคุณเป็นคนยากจน ในโลกนี้ผู้ไม่มีสิ่งใดเรียกว่ายากจนแต่พระคัมภีร์กล่าวว่าความสุขมีแก่คน ขัดสนอะไรคือความ แตกต่าง เรา ตัดสินผู้คนด้วยว่าพวกเขามีสิ่งที่เป็น วัตถุ หรือไม่แต่พระเจ้ามีพระทัย ไม่ดี แปลว่าและความโลภและทำให้ จิตหวัง เพราะศรัทธา แบบ พอเพียงสามารถให้ความเอาใจใส่และ รักเพื่อนบ้านได้ แม้ว่า คุณจะมี หลายสิ่งหลายอย่าง หากคุณ โลภหัวใจ ของคุณจะรู้สึกกระกระหาย น้ำ อยู่เสมอและ พยายาม ปกปิดให้ มากขึ้น ทำงาน หนัก แต่คนมีใจ มั่งมีก็อยู่เป็นสุขได้แม้ไม่มีสิ่งใด จิตใจ ที่ยำ เยคือ บุคคลที่มีใจ วาง วางและเต็มไปด้วยพระทัยของพระเยซูพระเยซูทรงช่วยคน มากมายขณะตัด มอน หินในทุ่งลง ด้วยความ ห่วงใยและความรัก พระองค์ ทรงรักษาโลก ขับวิญญาณที่ ไม่สะอาดและกลายเป็นเพื่อนบ้านของความทุกข์ เหนือสิ่งอื่นใด จงรักอย่างกระ ตือรือตือรือรั้นพระเพราะ ความรัก ความรักลบล้างบาป มากมาย พระกิตติคุณแห่งความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าคือการเสด็จมาและการเจิมของพระวิญญาณบริสุทธิ์และข่าวประเสริฐแก่ คนยากจน มีการประกาศให้ นักโทษ ทุกคน ความยุติธรรมผู้ถูก กดขี่และเชลยได้รับอิสระ อิสระภาพ และปลดปล่อยในความจริงคือการให้พระพระเจ้าผู้ทรงเป็นเพื่อน ของเรา ทรง ต้องการให้เราเป็นเพื่อนกับเพื่อนบ้าน ด้วย มิตรภาพกับเพื่อนเพื่อน ดำเนินต่อไปด้วยความรักที่พระเจ้าทรงเรียกเรา ว่า มิตร ไม่ใช่ผู้รับใช้ของพระองค์ด้วยคือ สิ่งที่คุณพูด เมื่อคุณพบพระเจ้า คุณเป็น ผู้รับใช้ เมื่อคุณใกล้ชิดคุณเป็นเพื่อน และเมื่อ คุณใกล้ชิด คุณ ก็คือ ลูกชายเมื่อพวกเขาใกล้ชิดกันมากขึ้นพวกเขาเรียกว่าฉันเป็นสามีของคุณ และใคร่ครวญอย่าง อย่างลึกซึ้งถึง ความสนิท สนม ความรัก จะกลายเป็นหนึ่งเดียว เมื่อความสัมพันธ์ลึกซึ้งขึ้น รักกัน รักซึ่งกันและกัน พระเจ้าทำให้กฎหมายสำหรับ กฎหมาย กฎหมายสำเร็จโดยความรักขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าอวยพรค่ะและ อธิษฐานค่ะขอบคุณพระเจ้าที่รักขอให้เราไม่ลืมความรักของ ไม้กางเขนของพระเยซูคริสต์ ขอบพระคุณและ ภูมิใจ ในตัว คุณตลอดทั้งวันฉันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพระเจ้าอวยพรค่ะ